สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับช่อง
สวัสดีทุกคน
iMAGMA นะครับ
ไอแม็ก
วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ แต่ว่าเราจะมาขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรานะครับ เราก็มีคนติดตามทั้งหมด 300 sub แล้วนะครับ เย้ วันนี้เราจะมาฉลองด้วยวิธีการชนมัลเบอรี่นะครับ อันนี้มัลเบอรี่เราเก็บมาจากสวนของเราเองนะครับ เราปลูกไว้ แล้วตอนนี้มันก็สามารถกินได้นะครับ ก็ไปเก็บมา อ่ะฉลองเย
เย้
้ มิกเรามาเล่าความฝันของเราให้กับผู้ชมดูดีกว่าว่าทำไมเราถึงมาทำช่อง YouTube เอาของพ่อแม็กก่อนนะ ของแม็กก็คือพ่อแม็กอยากให้ทุกคนที่มาดูช่องของเราครับ มีความสนุกมีความสุข ชีวิตเรามันเครียดมากพอแล้วครับ เรามามีความสุขกับทุกวินาทีของชีวิตดีกว่าเนาะแล้วก็ความฝันอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากมีรถบ้านสักคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวทั่วโลกเลย ไปเที่ยวด้วยถ่ายคลิปด้วยอัดคลิปด้วยเพื่อสร้างเป็นความทรงจำของเราไว้อะครับแล้วความฝันของน้องมิกอะครับ
คือหนูอยากมีเงินไปเที่ยวทั่วโลก ไปขั้วโลกเหนือ ไปปาหิมะเล่นกับพ่อ ไปสนุกด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็ไปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆสนุกด้วย
อันนี้คือความฝันของเราสองคนนะครับ เราสองคนก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรานะครับ การติดตามของทุกคนนะครับ จะทำให้ฝันของเราครับ ค่อยๆไปถึงความจริงนะครับ เรากินมัลเบอรี่ฉลอง300 sub กันแล้ว แล้วก็ตั้งใจว่าจะโดดน้ำเพื่อฉลองด้วยนะครับ
เอง
3 2 1 เย้ เย้
เย้
โอเค เย้
สำหรับวันนี้บ๊ายบาย ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะคะปิดกล้องปิดกล้อง
ปิดเลยเหรอ ให้ทุกคนเล่นน้ำกับเราก่อน
เ
ให้ทำหน้านิ่งๆนะครับ3 2 1เฮ้ย อ่ะพ่อมา
ให้ทำหน้านิ่งๆ
ทำหน้านิ่งๆ
เอา หน้ามาตรงนี้ นี่ไม่ ให้ชิดมือหนูเอ้ย ไปอีก
เต็มตาเลย
ก็บอกอยากให้หนูเล่น
เอาลูกนี้มั่งลูกนี้มั่ง เอาลูกนี้มั่งนะครับทุกคน 3 2 1เฮ้ยโอ้ อ่ะ
ลูกนี้พ่อมั่งลูกนี้พ่อมั่ง
อุ้ยตกใจ
ทุกคน
โอเคนะครับทุกคนสำหรับคนที่ติดตามเรานะครับเราขอบคุณมากนะครับขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับที่ติดตามเรามาจนถึง300 sub นะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนได้สนุกกันนะครับโอเคบ๊ายบา
บาย
ย